สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 2 กับ 5 1 0 1 1 1 2 1 4 1 5 1 7 1 9 2 0 2 1 2 4 2 5 2 6 2 9 จับคู่ก็ 1 4 1 2 1 5 นะ 4 1 4 2 4 5 จับหันเอาเด้อ3ตัวจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเด้อ 1 4 2 2 5 1 2 4 5 5 4 0 4 1 7 เนาะหรือเพื่อนๆจะจับหันเอาใหม่ก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปอังกฤษ 4 กับ 7 5 กับ 8 4 0 เริ่มต้นแต่ 0 ทุกตัวนะ 4 0 4 1 4 2 4 4 4 5 4 7 4 8 8 0 8 1 8 2 8 4 8 5 8 7 5 8 2 4 7 1 5 4 4 2 7 4 2 7 4 5 กับ 5 กับ 5 0 5 1 5 2 เนาะ7 ก็ 7 0 7 1 7 2 เนาะเริ่มต้นแค่ตรงนี้แล้วลงท้ายด้วย 9 7 9 5 9 เนาะต่อไปเยอรมนี 4 กับ 6 7 กับ 9 9 0 9 2 9 3 9 4 9 6 9 7 7 0 7 1 7 3 7 4 7 6 7 9 จับคู่ก็ 7 6 7 4 7 9 นะ 9 4 9 6 9 7 นะคะ 3 ตัวก็ 4 9 7 7 6 9 6 9 2 7 9 1 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงเนาะวันนี้เราเน้น 1497 นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ 147 นะเนาะจับคู่ซื้อด้วยกันเนอะอันไหนที่เหมือนกันก็จดต่างกันก็เพิ่มเนาะเฮงเฮงปังปังทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ